สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ขอนำเสนอเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 12-17 มิถุนายน 2565 สำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมกันเลยค่ะ วันที่ 12 มิถุนายน 2565 ดำเนินการจัดการเลือกตั้งกรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และกรรมการผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ในสภาที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาแรงงานแห่งชาติชุดที่ 20 โดยมีรองอธิบดี นางสาวกาญจนาภูลแก้ว เป็นประธานการเลือกตั้ง ณ บริเวณโถงชั้นล่าง อาคารกระทรวงแรงงาน ถนนมิตรไมตรี เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร วันที่ 13 และ 14 มิถุนายน 2565 พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้งดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงาน ตามหนังสือแจ้งข้อเรียกร้องของสหภาพแรงงาน ซึ่งมีการเจรจากันเองจำนวน 5 ครั้ง แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ สหภาพแรงงานจึงแจ้งเป็นข้อพิพาทแรงงาน เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ผลการไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ ข้อพิพาทแรงงานเป็นอันยุติ วันที่ 14 มิถุนายน 2565 จัดประชุมคณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์การตัดสินสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี พ.ศ. 2565 ครั้งที่ 4 โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีเป็นประธาน ผู้บริหารกรม ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณาตัดสินให้สถานประกอบกิจการที่ผ่านการพิจารณา ให้ได้รับรางวัลเป็นสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้น 1 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และจัดพิธีการเตรียมความพร้อมการประเมินมาตรฐานยกระดับคุณภาพ การให้บริการสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นประธาน ณ สำนักแรงงานสัมพันธ์ชั้น 2 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 15 มิถุนายน 2565 จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ 11 โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธาน พิจารณาคำร้องกล่าวหา เรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมจำนวน 3 กรณี และพิจารณารับคำร้องกล่าวหาเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมจำนวน 3 กรณี เพื่อเข้าสู่การพิจารณาวินิจฉัยและมีคำสั่งต่อไป ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้น 1 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ท่านสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook Fanpage เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ